ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มาลอน สิพาพี่พาน้อง ไปหาเก็บเห็ดค่ะ ปาดผลไม้ป่าขึ้นหลายแท้ ปืด จักสิรอดบ่รอดดอกย่างขึ้นเขาก็เศร้าแหบๆล่ะ ทีมงานเห็ดดับ โอ้คือเมื่อยแต่สูงก็ย่างขึ้นมา นี่บรรยากาศในป่า เมื่อย ดอกแรกแหกหมานพอแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าคือ โอ้เห็ดสไตล์พิวค่ะ หรือว่าเห็ดอัน โมแมนอันนี้มันเป็นเฮกเซอร์ค่ะพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บ นี่แหละค่ะพี่น้องสภาพป่าเห็ด สิเห็นพอดอกมาเนาะข่อย ได้ละละดอกหนึ่ง เดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ้งน้ำกันค่ะว่าสิพอเห็ดบ่ ย่างขึ้นเขาหมกสูงหนึ่ง ตะกี้พวกข่อยเข้าใจว่าเห็ดมันออกตา ช่วงเดือน กันยา แต่ว่า มีหมู่พวกนี่แหละค่ะพี่น้องเขาเจ้าเขามาเบิ่งเห็ดมันก็สิออก อยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันก็มีหลายชนิดเนาะที่มันออก แตกต่างกันไป น้ำหมูนี่ข้างทางก็สิมีห้อยหมูป่าค่ะมาหาดูดกินเห็ดเนาะ หมูป่าพี่น้อง ทางขึ้นก็สั้นสั้น ซัวสิได้กิน โอ้ยเห็นบ่น้อข่อย ลุยไปน้ำเขา มีแต่ห้อยหมูป่า มันมาหาดูดกินเห็ด สภาพอยู่ในป่าค่ะพี่น้อง ยุ่งกับไร ย่างขึ้นภูเด้อค่ะ มันว่าย่างละล่า ฟาดพี่ได้เฮ็ดทานเต็มอยู่ ปัว คือบ่เอาล่ะเฮ็ดทาน จอน มีเฮ็ดทานฝรั่ง บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ ต้องถามปูฟี่ ขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ พอน เฮ็ดทานมึงบ่เอาบ่นี่ ดอกดำ ดอกดำดำนี่ แยงเสียพี่น้องเขาก็บ่ฮู้ดอกว่าเฮ็ดอีหยัง บ่เคยกินก็บ่เอา พระเจ้าเว้ามานี่บ่โอ้ย ไปเก็บเห็ดแต่มันได้เพิ่นว่า พระท่าที่เจ้าของมา โอ้ยย่างจนสิตาย ก็บ่พอสักดอก จักสิว่าแนวใด เห็นดอกหนึงก็ดีใจพอตาย พอเหาะเพแงะขึ้นเห็นแน่ เห็นบ่อย่าปัว พออีกแล้วค่ะพี่น้องสองดอก เนี่ยค่ะ นี่เป็นเห็ด เห็ดเพิงเฮกเซอร์ค่ะมันจะเปลี่ยนสียามเฮาจับมันเนาะ เอาตัดขาซะก่อนค่ะพี่น้องเก็บเห็ดเฮาต้องตัดขามันไว้เด้ ก็เทิงสิตัดเทิงเสียน เอาเข่าอันนี้เนาะค่ะเนาะเอาปกไว้เอา เอา ได้ละ เนี่ยค่ะเวลาเขาเวลาเขาจับถือตวงโตเพิ่นแล้วมันสิแหล่เปลี่ยนสีทันทีเลย คือเห็ดตะเบือนี่ล่ะ แต่ว่าแกงแซ่บค่ะ เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเผิงเฮกเซอร์ เอา สะสมไป เห็นอีกแล้วค่ะพี่น้องจักสิแม่นเห็ดคันหมบ่อันนี้ แม่มาล่อนบ่มั่นใจ อืม แต่ว่าเห็นหมูมันออกอยู่นี่นะนี่สองดอก นี่ดอกหนึ่ง เพิ่นเอ็นนี่เพิ่นเอ็นเอิ้นเห็ดคันหมว่าซั่น นี่ดอกหนึ่ง เนาะ เก็บค่ะพี่น้อง กำลังดอกอ่อนๆ นอนค่ะจอ เดี๋ยวเอานอนออก มีดอกหนึ่งค่ะงามๆ นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศในป่าเห็ดก็ได้ <coughs> มันก็บ่ได้ออก หลายค่ะ มันก็เห็นอยู่นิดๆมาล่อมมาแล่มเนาะ บรรยากาศในป่าเห็ด ย่างขึ้นเขา หาอันตัวค่ะหาเห็ด หมู่อยู่ทางใดเบิดบุนี่ ยามเขาเจ้าซามาอู้ยเห็ดออกเห็ดออกว่าซั่น เขาเจ้าได้เป็นกระสอบ ที่เฮามานะดอกหนึงก็หายาก เนาะ ย่างจนขาลาเป็นแปงแสง จักอยู่ไสเห็ด เห็นบ่สู แต่เก่ามันสิมากออกน้ำ จังสีนะคะพี่น้อง เห็ดตะเบียหลาย เห็ดเผิงแล <laughs> บ่เคยกินค่ะบ่เอา เห็ดขาวๆนี่ก็ บ่ฮู้จัก เห็นบ่ปู ได้จักดอก เอ๊ะ โอ้ยหมานหมานค่ะพี่น้อง อุ้ยสไตล์ฟิวค่ะ บักขาใหญ่ค่ะบักขาใหญ่ เบิ่งที่ไหนพี่น้อง สองดอก กำลัง บักขาใหญ่ อย่าจื้อเห็ดแม่มัน มันค่ะพี่น้องมันมัน ค่ะ สองดอกเห็ดขาใหญ่เลย ปาด เบิ่งที่ไหน เนี่ยค่ะพี่น้อง กำลังอ่อนๆอันนี้ปวกจ้อมดจ้อมัน โมแมนแม่อัน อันนี้ค่ะนอนนี่ นี่ หอยทากค่ะหอยทาก โอ้หมานค่ะพี่น้องหมาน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  นี่ค่ะพี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องอีกดอกนึงค่ะ เนี่ยค่ะมันออกสิเห็นจังสิค่ะ มันสิตั้งกดโจดกระเจียดอยู่ดอก ดอกใหญ่เลยค่ะกำลังออกสองค่ะพี่น้องสอง ดอกค่ะ สองดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง งามๆเลย แมงจอขามันมันจะเป็นเห็ดขาใหญ่เนาะแมงจอขามันอุ้ยเบิ่ง เนี่ยค่ะพี่น้อง เห็ดสไตล์พิวค่ะมันเห็ดสไตล์พิวแกงกระเสียบค่ะ อืม ค่ะมันออกมันจะออกแม่กับลูกค่ะพี่น้อง แม่กับลูกแม่กับลูก เอา แม่กับลูกแม่มาแล้วเหลือลูก ค่ะดอกนึง อืมจื้อบันแม่มาล่อนหมาน้ำมูแล้ว โอ้ยดีใจดีใจ พ่ออีกแล้วค่ะดอกนึง นี่ใกล้กันเนี่ย พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว เพิ่นว่าได้เฮ็ดจะปากแห้งว่าซ่าน แม่มาล่อนดักผู้เดียวมัน ว้ายว้ายพี่ดอกนึง อักตุงพี่น้องแม่มาล่อนสิเป็นลมพ่ออีกแล้วจุ่มหนึ่งกำลังงามๆเลย กำลังงามๆเลยค่ะพี่น้องโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ปากแห้งไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่คุณเดชเพิ่นสิเห็น งานี่งามขนาดค่ะ แยงนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ปื๊ด ตัดแล้วค่ะ อวยรวยเลยค่ะพี่น้อง ปาดเอาไว้นี่สักก่อน ค่ะพี่น้อง อวยรวยคือกัน อุ้ยขาหักนี่ขาลูกมัน กำลังขึ้น อวยรวยค่ะพี่น้อง โอ้ยดีใจดีใจ โอ้ยสาธุนี่สี่ดอกค่ะพี่น้อง เหมาะเหมาะเหมาะ อุ้ยพี่น้องแม่มาล่อนหมานบัดสิเห็นค่ะมีแต่ดอกงามๆเฮ้ย โศกหมานโศกหมานมานี่หมานก่อนหมูเลย ไปต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย ตั้งแต่หาเห็ดมานี่บ่เคย ได้เคยพ้อน้ำหมูจักเทื่อแม่แม่คุณเด็ดกำลังเอิ้น บ่เคยพ้อแบบนี้จักเทื่อ เว้ย ดีใจค่ะเห็นดอกนึงก็ดีใจเด้อค่ะพี่น้อง มันหายาก ค่ะมันออกบ้านในหลายนะ เฮ้ย หมื่น ว้ายพี่น้องแม่มาล่อนสิเป็นลมพออีกแล้ว ทางโคจวดอยู่โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่พี่น้องสองดอกสามดอก พี่น้องดอกนี้ อีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันดอกหนึ่ง ตายละแม่มาลอนจะเป็นลมเป็นลมข่อยเป็นลมเป็นลมคักๆขาแบบไงเลยค่ะพี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งขา ปืด เบิ่งขาพี่น้อง ปืด เบิ่งขากับพี่น้อง แม่มาลอนมัน เอาอีกกับพี่น้องเอาอีก นะคะพี่น้องสองจุ่ม คันนี้ออกคันเห็นดอกหนึ่งนะมันสิมีโอปูอีปีไก่กันดอก มีดอกมีลูกมันค่ะ มีน้อยอันบ่ใหญ่ อุ้ย เนี่ยค่ะ กำลังเสียบๆเลยค่ะ โอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง อีกนอนนึงโอ้โห เนี่ยค่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง เฮ็ดอุปุอยู่ ปืด แม่ลูกกับพี่น้องมันหมานมันหมานเหมือนแม่มันมันหมาน สามแม่ลูก ไปต่อค่ะพี่น้อง อีกจักหมูแน่ อีกจักหมูแน่โจโปะเจเปะขึ้นมาให้เห็นอีกเนี่ย ใกล้ๆกันมันต้องมีแม่ คือถ้ามันออกมันไม่ได้เปิดหายากเพราะมันดอกไงค่ะมันสิพุ่งขึ้นมา ตั้งโกโจดเกตเจ โอ้ รับรองว่ากูหมานกูมูมือนี่ <laughs> เฮ็ดอยู่ไส เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ลูกมาขออยู่ขอกิน ขอให้สุขให้หมานให้พอเฮ็ด ดีใจคักแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดน้ำหมูบ่เคยหมานจักเชื่อ ได้แต่เห็ดเถาเว้าซื่อๆซะ มันนี่มีแต่ดอกอ้อๆขนาดว่าไม่นาเห็ดออกได้นี่ แสดงว่าเห็ดอันนี้มันสิออกอยู่ ได้ตลอดปีถ้าเกิดว่า ฝนตกฝนยังอะนะ คันอากาศแนวนี้ ฝนตกฮ้อนแล้วก็เย็นฮ้อนแล้วก็เย็นเห็ดมันสิออกเนาะ ออกอีหลี ใจเติบนึงล่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปต่อ เอาไปเบิ่งของแม่คนเด็ดกับหมูก่อน ใช้ปูเอามาใส่กล่องแล้ว เอามาอ่างเลย
ได้ตั้งสอง สองแต่ว่าดอกมันมันแข็งนะ
โอ้ย
มันแข็งด้วยนี่
เพื่อนนี่ได้สองดอก
แข็งด้วยนี่
เฮ็ดสไตล์พี่เลยค่ะ
ต้องต้องแบบนี้นะเนี่ยเพราะว่าอืมเหมือนคนเก็บนะนะ
อืม พูดแล้ว
เอาเอาเอาแล้วนะเอาแล้ว
เออเดี๋ยวกันไปเรื่อง
เขาก็เอา
ตั้งกดโจดเกตเกตเด้นะ ใช่
อ่อนๆนะ
โอ้เพื่อนนี่เพื่อนนี่กระหมาน
อืม
เต็มกระตา
เข้ามาได้
มันเดี๋ยวว่าเนี่ยย่างปุ๊บขึ้นไปเฮ็ดของใจบ่ายอยู่
เนี่ย
เบิ่งเนี่ยถูแม่งไหมแม่งจอมัน
ย่างน้ำไม่ปูแล้ว ไม่แกงก็เอาแล้วล่ะ
น้องพวกคอยขึ้นไปเวิร์นั่น
น้ำธรรมชาติกินได้
แซ่บเด้อปู่น้ำแหละ ลองกินดูซิซิกิน
น้ำปลา
จะได้บุญ
ม่วนเถื่อมันเอาถังมาใส่บ่คนเอ็นบ่
โอ้ยเปลี่ยนหยับหยับนะเว้ย
เย็นเอาแซ่บ นกไงแล้วที่นกที่นก
แผนกห่อ
อ้าว
บอกไง
เขา
มากิน
กินข้าวปลาค่ะพี่น้อง
นี่ อ้าว
ปลา
เก็บเฮ็ดได้สองดอกกินเขาแล้วอ๋อ
อ๋อ ต้องเติมพลังก่อนนะ
ป
ใจใจแต่ว่าโอ้ยื
หญิง
ดเข่าสามหัวผมได้มันคือหาเฮาอีกปาดขอบคุณหลาย
กูคือหอด
นี่
ๆย่านหมู่
มันว่าแม่นโอ้ยหนูไม่อยากเป็น
เออ
นี่
ปลาหมึกว่าสั่น
เป็นไงล่ะ
หนูห่วงสิกูเอาแก้วบักเลนกูมาซะกันแล้ว
อ่ะ
น่าสิบอกแน่ว่าแน่เออ
บ่นัดหมู่
เอา
ห่อเขามาเด้อ
ไม่อันนี้เขาจะคิดว่าจะเอาเจียวมาแน่นะงานนี้ <laughs> คุณได้กินเจียวแน่งานนี้
ไม่ใช่ไงทีแรกรู้ว่าพี่นกมาไงเออมา
พี่นกมาเกี่ยวอะไรกับพี่นกพี่นกก็มาเราก็กินของเราอะเนาะ
ไม่ก็ว่าจะเออกินข้าวฉลองวันเกิดอยู่ตรงนี้แหละพี่นกกันนะ
คุณน้องดอกแม่เอ้ย
เออซาซาเดี๋ยวจุลีกุง พี่น้อง ปลาหมึกแม่ใคร อืม
ปลาหมึกทอดกับข้าวเหนียวอยู่ป่าเห็ดอะ
คนกินกับแม่ใคร
กินข้าวก่อนแล้วแค่
อืม
และกินเรื่อยๆค่ะ
ว่ายำเป็นชั่วโมงเนาะ แบบว่า แค่ปีกอะ
หยาบ
ฮะ
ปลาหมึกหยาบ
ให้สุขาวจากผัก
เธอ ทั้งกินทั้งมโนที่เห็ดขาวจากผัก
นี่คือ
เดี๋ยวไปลุยต่อทั้งปลามันหรอกค่ะ
โอ้ยเกิดมันจัดแล้วพวกหนูก็ขึ้นไปทางนี้
น้ำธรรมชาติพี่น้องกินได้
อ้อมเขานู่นมานี่ ทางนู่นแล้วก็มา
ไปกินข้าวแล้วไปต่อ เนี่ยคุณเดชพ่ออีกละ เออแต่ที่เพิ่งตัดตัด
เฮ็ดนี่ละอยู่เบื้องนี่ล่ะ
นี่ดอกหนึ่งเขากินอะไร
นี่ก็ได้อยู่น่ะ ได้ต่อมันเห็นว่าบ่หอยถากออกไป ไอ้นอนมันกิน ตัดออกก่อน แสบด้วยนี่แข็งแข็งเลย
เหมือนเหมือน ถ้าเจ้าย่างไก่ไปไก่มาก
เขาจะเอามาเห็นนี่มึงไปเวิ้งนี่มึงไปส้นนี่นี่ ปัดขวาปัดขวา เฮ็ดนี่ไปทั้งหนาแห่งสิไหล
รุ่นดอกหนึ่งกูเห็นแล้ว
ไป ไป
ปกอันนี้มันนั่นเลย
กูค่อยๆย่างทั้งเทิงเลย ไป
มีไก่ตรงนี้ได้ดอกนึงพี่น้อง คือ มันเฮ็ดเผิงเฮ็ดเสือ อือ เขาคือเก็บเอาเก็บเอาคือบ่เห็นบัด พออีกแล้วพี่น้องดอกนึง เฮ้ย ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่เลยค่ะพี่น้อง รุ่นนี้เลยค่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้ปาดไม่ก็ปาด แต่มาเถา โอ้กัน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  จองเลยได้นี่ปาดดอกนี่เถา ดอกนี่เถาปล่อยไป เถาอยู่บ่บ้านี่บ่เถาปืดอันนี้กินอันนี้มัน นอนกินตับมัน มีอีกบ่วะ รุ่นรุ่นรุ่น รุ่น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  แม่งกินดอกมันค่ะ เพราะเป็นหยังดอกนี่ยังนมอยู่เขาเบิ่งตารางมัน ขาบักใหญ่เลย เบิ่งขาพี่น้อง รุ่นนี้เลย ป้าด รุ่นใหญ่ค่ะ มาเอาดอกนี่ค่ะพี่น้อง เกียบเท่าค่ะ เนาะ แม่งจ๋อมันเนาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง <coughs> บ้านได้เท่าเด้แต่ว่าแม่งจ๋อมันค่ะบ่เอาค่ะมันอยู่ใกล้กัน เอาขามันค่ะ แม่งจ๋อมันเนาะบ่เอาดอก เฮ็ดสมองพี่น้อง จุกบักใหญ่เลยเฮ็ดสมองก็ออกหมุนแล้ว
เนาะ อุ๊ยแต่
อันนี้ มัน
มันเหมือนดอกกระหล่ำเลยอะ
เออแมน
แม่นวะ
ช่วงนี้อ่อนแต่อันนี้มันเถา
อ๋อ เหมือนกระหล่ำยังไงไม่รู้เนาะ
ก็ไปลูกพี่เบิ้ง
เอาไว้ตรงนี้
เพิ่นมา ปืดมันเถา พออีกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเก็บมันนั่นแหละมันเถามีแต่ดอกนึงเห็นตาขา เออเอาแต่ดอกอ่อนๆ
อันนี้หูย
พุ่นดอกหนึ่ง เนี่ยดอกหนึ่งปู
เถาบ่วะ
ว่าเถา
ว่าเถา
เกียบ
เกือบจะได้อยู่เนาะ
อืม พี่ดอกนี่พี่น้องเถา บักใหญ่เลยเนี่ยเปิงเคืองเลย มันเถาเขาก็บ่เอา
อันนี้มันออกรุ่นที่พวกหนูมาเก็บได้หนึ่งรุ่นเนี้ย
สิแมนแล้ว แสดงว่าเฮ็ดมันออกตั้งแต่อาทิตย์ก่อน
ออกมาแต่รุ่นที่พวกหนูเก็บเนี่ย
ย่างหาเห็ดค่ะพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งหอนเหงื่อเหงื่อเหงื่อแตกเลย เหงื่อย่อยสะสะ ย่างขึ้นเขาด้วยค่ะ เพราะเป็นว่าย่าง เลาะๆแหละๆ เห็ดกำลังสิออก อันนี้เป็นเทื่อแรกที่พวกเฮาหูว่า เห็ดมันออกนานี่ค่ะจริงๆอะสิงหามันพันออกเด้พอดีว่าช่วงว่างหนึ่งหันนี่ฝนตกค่ะ ฝนตกติดต่อกันเป็นอาทิตย์อากาศเย็นน้ำ สลับกันกับอากาศร้อน เห็ดก็เลยออกค่ะ โอ้ยพี่น้อง พ่ออีกดอกหนึ่งนี่ มันกำลังออกแต่เหลือแต่ต่อ คอยว่ามันตรงมี หมูอยู่น้ำมันนี่แหละ หาลัง มองพ่อบักหลายดอกค่ะ แต่ว่าเถาแล้วค่ะพี่น้องมันเถาไป ฝ้าวออกฝ้าวเถา โอ้เห็ดอยู่ใส่น้อยยางเก็บตายเด้อจังสิพอแต่ละดอก ย่างขึ้นเขาลงเขานี่แหละค่ะสภาพอยู่ในป่าเก็บเห็ดผลหมูเขาก็เก็บอยู่ในผล เป็นป่าโล่งๆไปเนาะ สภาพป่าเก็บเห็ด ทางก็สิเป็นคอยค่ะพี่น้องเนิน ย่างลงเนินก็ต้องระวังค่ะ ได้เหงื่อย้อนอยู่ค่ะออกกำลังกาย ตาก็หาเห็ดมือก็ถือกล้อง ย้อนว่าอย่างมูเจ้าได้เบิ่งเลย เหงื่อย่อยสะสะเลย เมื่อย ยุ่งกันไร บรรยากาศในป่าเห็ดค่ะพี่น้อง กกใหม่ใหญ่ๆ คนค่ะ ย่างไปย่างมาพออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิงน้อยค่ะ อันนี้เห็ดเผิงน้อยแซ่บค่ะ หมานบ่ เต็มบ่กระเป๋า
เอาสิพ่ออยู่เสียอยู่ไสล่ะ
กูว่ามันได้เฮ็ดนี่มันบ่ปาก
ไหน
เหี้ยย่อยซะซะเลย
เต็มยัง
โอ้หนักบ่ไหว
โอ้นะอืดเนาะ
อันนี้กินได้บ่วะ
กินได้
ว่าแน่ใจ
อืม อืม
กินละตายดิ
เราเก็บไปแล้วทีนึง
ว่า
อืม
แซ่บบ่
อืม
โอ้ยพี่น้องนี่ละผลงานอันนี้เฮ็ดสไตล์พี่ค่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆได้หลายเติบอยู่ค่ะได้แกงสามหม้อพุ่นละ
เต็มไงอยู่
ปาดเพิ่นนี่ก็พอดีแกงเอา พูละนิดละหน่อยเฮ็ดมันเพิ่งจะออกเนาะ
เสียอยู่ไสวะ
ลูกพี่อยู่ไสแม่คุณเดชเสีย ได้เฮ็ดหรือได้บ่
แอบเก็บซุ่มเก็บขึ้นเล็กหน่อย
ค่ะพี่น้องนี่กับบรรยากาศในป่าเห็ดค่ะเมื่อยหลายสิเป็นลม ได้พอได้อยู่ได้กินค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงซ้ำนี้เนาะเอาไว้พบพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ แม่คุณเดชเสียเดี๋ยวมาถารุ่นว่า
สิเต็มหรือบ่เต็ม
สิเต็มกระตาบ่
สิเต็มหรือบ่เต็ม
สงสัยเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นบ่ปากนี่ ดักกันนะ โอ้ยยุ่งหลาย
อยู่ทั้งเด้อให้อภัยแล้วมาเด้อ
แม่คุณเดชยังลงมาแล้วค่ะ มาลุ่นมาลุ่น เอาเห็นอีกแล้วมัน มาเห็นมันกระตาวะ ย่างเตะเห็ดลบไปลบมา <laughs> นี่ดอกนึงเห็ดจึงพึ่งนี่ไม่ไป <laughs> บ่เอาหาแดกดากเว้ย ดอกเท่า
สูนี่
เห็ดจ้าพี่น้องเห็ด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 มีแต่ดอกงาม
นี่ค่อยย่างไปเพราะว่าเฮาบ่ได้ย่างนี่ขอบนี่นี่นี่
ๆหมาเนี่ย จนพายเสีย